ราคาทอง 30 สิงหาคม 2565 พุ่ง 200 รูปพรรณขายออก 30,450 บาท วันนี้ค่ะ 30 สิงหาคม ราคาทองพุ่ง 200 บาท ตามข้อมูลล่าสุดของสมาคมค้าทองคำประกาศครั้งที่ 2 ณ เวลา 9:52 น.ค่ะ โดยราคาทองรูปพรรณ 1 บาท รับซื้อ 29,319.44 บาท ขายออก 30,450 บาทค่ะ ราคาทอง 2 สลึง 15,475 บาท ราคาทอง 1 สลึง 7,988 บาท ราคาทองครึ่งสลึง 4,244 บาท สำหรับราคาทองคำแท่งค่ะ 96.5% รับซื้อ 29,850 บาท และขายออก 29,950 บาทค่ะ